ถึงแพแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ แปดโมงนะครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียว เดี๋ยวลง เบ็ดแป๊บหนึ่ง รถยนต์จอดอยู่บนตลิ่งนะครับ ไม่รู้จะกลับบ้านได้หรือเปล่าก็ลุ้นกันครับ วันนี้ ค่อยคิดกันเป็นแก้ปัญหาพรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้ตกปลาก่อน โอเค สวัสดีครับน้าโอ๊ต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากที่มาแจมกับช่องเรานะครับ
ครับผมขอบคุณครับครับ
แต่ช่องเขาช่างมันไม่ต้องสนใจ โอเค เดี๋ยวขอลงเบ็ดแป๊บนึงครับ โอ้โหมาแล้วครับ ตัวแรกสวยๆ มีเวลาดูยาวๆครับ รอชมนะครับ
ครับปลากินแล้วครับ เอาละครับ นี่ครับ สายโหดสับเข้าให้หืม โดนนะโดนนะครับเนี่ยโดนนะ
นะครับ
ปลาอะไรครับพี่
น่าจะปลาตะกอกเล็กครับ
นี่ครับเอาละครับ
เล็กกว่าหำผมนิดนึง
นี่ครับ
มาแล้วมาแล้วอุ้ยลองสู้ลองสู้
มาครับมาแล้วครับ
เรามาแล้วครับ
นี่ครับ นี่ครับ
กรอบ
ถึงครับดูปลาอะไรครับโอ้โห แดดมาครับแดดมา โอ้ยเดี๋ยว ขาพองเนี่ย ไงพี่อยู่ไหม
โยโย่ ไซส์สาม
ไปสาม
สามนิ้ว เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หาแล้วโอ้โหดีครับ
ปลาทรูปลาทรู
สองตัวเลยครับนี่ครับสายโหดครับสายโหด ไหนครับ
มีปลากินครับ เดี๋ยวเจอพานโอ๊ตครับจัดครับ
เอาครับเอาแล้ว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 
ฮึส อืม
เอาแล วเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยร้อย ร้อย
น่าจะปลาอะไรครับ
เรียบร้อยเดี๋ยวเราดูดูเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยตีเมื่อกี้เอง โอ้โห
แทบจะคามือครับ
อืมเรียบร้อยนี่ไงเรียบร้อ
เป็นไงครับหลุดไปเรียบร้อยครับ
ย
What What the ว้า เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเค
โอ้ย ไปดึงซะเวอร์เลยนะ
เมื่อกี้คันกระดกเลยครับ
โอ้
จะพลาดเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูนะครับ
โหเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู แล้วแล้วแล้ว
ถึงด้านหน้าแล้วครับถึงด้านหน้าแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหน้องสู้น้องสู้ ฮุบโอ้โห
โอ้ โห
เป็นปลาตะโกรกครับ
ตะโขก
ไซส์ไซส์สวยไซส์สวยครับ
สวยสวย
โอ
โอ้
้
แล้ว
อ๋อมีกินแล้วครับมีกินคันนี้ครับ เอ้า
โอ้ย
โดนไหมครับโดนไหมครับ
โดนดิโดน โอ้ย
ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ
นั่นเอ้ยเอ้ยเอา
เฮ้ยยังดึงอยู่ยังดึงอยู่ครับ นี่กระตุก
โอ้ยดูดิ นี่ดูดิ
โอ้โหตะโกกไซส์อย่างสวยเลยครับ
อย่างเงี้ย
โอ้โหยังกินเรื่อยๆครับยังกินเรื่อยๆสุดยอดเลยครับตัวนี้สุดยอดเลย
ยอดยอด
โอ้มีปลากินครับปลากิน ไม่ใช่ปลากินธรรมดานะครับเป็นปลากินไข่เต่า แห่
เฮ้ย
เอาเอาแล้วเอาแล้วครับ
โอ้โหพี่
โอ้เป็นไงอยู่ไหมครับอยู่ไหม
ไม่น่าอยู่พี่
ไม่อยู่เหรอ
เฮ้ยอยู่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 
เฮ้ยอีกคันนี้ไม่กดเลยวะไอ้คันไอ้คันนี้ข้างๆกันมันพันเหรอวะ มันพันนะครับพันคันนี้ด้วยเนี่ย
เออพันว่ะ พี่ไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นเลยเออไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยโอ้โหมีไฟว่ะ
มีไซส์มีไซส์โอ้โห
โอ้พี่เฮ้ยโอ้โห
ตะโกกไซส์โลเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหตัวเป็นโลเลยครับ
โอ้โห
โอ้ใหญ่ที่สุดของวันนี้เลยครับ
เฮ้ยใหญ่จริงพี่ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ลากไปพันไปสามหลัง
นี่ครับโอ้โหโลอะไรเนี่ย
ตัวเป็นโลเลยครับ
โอ้ย เต็มปาก ตัวเปล่า
นั่นแหละนั่นแหละ ฮึด ยกครับยกเมื่อกี้มีปลากินครับ
อยู่พี่อยู่
อยู่ด้วยครับโอ้
อยู่ อยู่อยู่ แต่คนไม่ตอนนี้คนไม่ค่อยอยู่พี่คนไม่ค่อยอยู่
เลิศถูกแล้ว เฮ้ย มีเพลงพิเศษคอด้วยครับ อย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวเฮ้ยน้องยกไปทางซ้ายนะครับ เอาน้องมาขวาเออขวาขวาขวาโอเคตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว เล่นนี้เล่นนี้
ติดวะติด
พัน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 ละพันละละออก มีไซส์มีไซส์ครับ น่าจะมีไซส์ครับตัวนี้
ไหนพี่
โอ้ ตัวเป็นโลแล้วครับโอ้โห โอ้โหใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับยิ่งดึกยิ่งใหญ่
เฮ้ยมีมี โอ้
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ ยิ่งดึกยิ่งใหญ่ครับวันนี้
เรื่องวะ
นี่ครับดริปดริปกาแฟยามเช้าครับ
กาแฟดิบ กาแฟดิบ
ใช้อะไรคนครับเนี่ย
กาแฟดิบซอสพิเศษครับซอสพิเศษ
โอ้โห ช้อนที่ทำมาจากซองครับ
นี่ ใช่
เช้านี้เป็นไงครับคุณโอ๊ตเมาไหมครับ
ไม่เมาครับไม่เอาตอนนี้เมาใช่ใช่
ไม่เมานะ ปลาปลาเริ่มกินหรือยัง
กินแล้วครับ
กินแล้วครับโอ้เดี๋ยววันนี้ยาวครับ
ใช่ ครับคนก็จะกินปลากัน
ท้องฟ้าก็เป็นใจนะ แดดก็ไม่มีครับ
ตอนนี้อากาศดีครับอากาศดี
อากาศดีครับแต่ถ้าฝนตกอีกนี่ ไม่ได้กินไม่ได้กลับบ้านแน่นอนครับนอนนี่ครับ เมื่อกี้ เหมือนปลาใหญ่ชาร์จครับแป๊ด
อยู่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 พี่อยู่
เข้าอยู่ไหม เอ้าปึ๊บ
อยู่อยู่เฮ้ย
อยู่ไหม
เดี๋ยวมั้ง
เป็นไง
ไม่แน่ใจพี่
ตัวนี้มีไซส์ครับ ลากไปแป๊ดเลยอะ
ผมจีแป๊ดเลยพี่
ต้องสวิงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยรอไปดิ
สวิงไหม
เฮ้ยพี่เหมือนไม่เอ้ยเดี๋ยว ไม่แน่ใจพี่
เมื่อกี้เปิดหวานเหรอ
ไม่ได้หวานพี่ไม่หวานมาก
เออมันดึงแรงอยู่ว่าน่ากลัวมากเลย
นั่นดิไปอยู่พี่อยู่อยู่ น่าจะ อืม
เดี๋ยวขออนุญาตเราสวิงนะครับ
ตัวเอา ตัวเอา
นั่นน่ะสิ
ตัวเอา ตัวเอา ตัวเอาไอ้พี่เอาเอาเอาเฮ้ย
ผมกลัวโทรศัพท์ผมตกน้ำว่ะ
เฮ้ยไง
ทุย
ไงไงนี่เฮ้ยลองไปดิลองไปดิ
เสียงลอกน่ากลัวมากเลยครับ
โอ้โห ดูดิ โอ้โห เสียงนี่หื
อือฮึ
ม หลายว่าหาย
กำลังกำลังนั่งทานข้าวกันเลยครับ
เฮ้ยสองขันเรื่องอะไรวะเนี่ย
นี่ กินสองคันพร้อมกันเลยครับ หรือพันกันไม่รู้นะแต่ไฟสวยนะครับ เมื่อกี้วัดแล้วครับ มาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า
ดูมีตัวหรือเปล่าครับ จะมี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  พันกันแน่เลยว่า
อือฮึ
ไม่พันว่ะ
ไม่พันด้วยเหมือนจะกินสองคันติดนะครับ กำลังนั่งทานข้าวเลยครับแหม
โอ้ย
ตะโกกใสงามๆครับโอ้นี่นี่นี่
ยิบตลอดเลยวะ
ดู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 นี่นี่สวยสวยครับสวยครับ
สวยสวย
ยาวไปครับวันนี้
สวยสวย
มีปลาใหญ่กินอีกแล้วครับ
อ๋อ
น่าจะเป็นน้องโกกครับ
โอ้โหอันนี้ย่องเลยพี่ เฮ้ยอันนี้มันอยู่ข้างล่างเฉยเลยวะปลาลากมาใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่หย่อนมาเลยครับกินสองคันเลยครับ
เอ้ย
เอาขวดตัวแรกก่อนครับ
หนักเหยื่อเหนียวเนี่ยเหยื่อมัน แล้ว แล้ว
จากที่เงียบไปนานครับปลากลับมา
มาแล้ว
หายโอ้โห หมอหมอ
มาไงวะเนี่ย
เหมือนหมอช้างเหยียบเลยครับ
เฮ้ย โห
โอ้ปลาหมอปลาหมอครับ
หมอมาเฉยเลย ได้แล้วพี่
สวยๆครับ
ครับ ปลากินครับเยอะแล้วครับ นาทีสกครับ กำลังกินข้าวเลยครับ โอ้ย นี่ครับนี่ครับ เอ้ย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 โอ้โหนี่ครับอีสกครับอื้อหือ
เดี๋ยวครับดึงอีกทีดึงอีกที
เอาเอาแล้วเฮ้ยอยู่อยู่อยู่
เอา เต็มเต็มครับตัวนี้กดสวยด้วย
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับโอ้โหมีไซส์มีไซส์มีไซส์
มีไซส์ด้วยครับ
มีไซส์อยู่ครับอยู่ครับโอ้ย อืม
ก่อนจะกลับครับยังมีกินครับ
อืม อืม
มีกินมีแกนมีกันครับ ตัวแรกครับกำมังตัวแรก
โอ้หมักตัวแรก
โอ้โห
มีไซส์มีไซส์
ก่อนจะกลับกำมังไซส์สวยๆครับ
เนี่ย เอ้ ย
โอเค ไปดูนะครับ
เฮ้ย
นี่นี่ครับ กระชังแรกครับกระชังแรกดูที่ โอ้ได้สองสามตัวครับ มาดูนี่สองสามตัวโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ย เฮ้ย อืม
มีหมอ
เฮ้ย
สวยๆลูกปลาลูกปลาแหมมาดูกระชังผมครับมาดูกระชังผมมามามา
เออใช่ ขึ้นเลยนะครับขึ้นเลยนะครับ
ลูกปลาลูกปลาแหมนี่นี่กระชังใหญ่นี่นี่รุ่นใหญ่ต้องอย่างนี้นี่นี่
อืม
พืชพืชพืชเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอเชียน้อยกว่าเมื่อกี้อีก
ไอ้สัส
ไอเชียดูหวงเหวง
มันหลอกเราพี่หลอกเราหลอกเรา
เฮ้ยผมชอบกินปลาแรกทอด
โอ้ย
ตัวใหญ่ๆก้างมันใหญ่กินยาก
ดูดูดูโอ้โห อืม
โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามเดี๋ยวกำลังเก็บของกลับแล้วครับ Drip, drip, drip.